อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อิสมีมุฮัมมัดนูรุดดีนบินยะฮยาบิฮาซัลบิลอามาดอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาวัลมุรสลีนนบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ วันนี้มาฟื้นฟูอัล ดุอา กับมูฮัมหมัดนูรุดดีนกันนะครับ มารับชมรับฟังกันเลยครับ ดุอาสี่สิบ ร็อบบานา ร็อบบานาฟิรลานา วะลิอิควานีนาลมินัลลาซีนา ซาบะกูนาบิลอีมานีวะลา ตัจอัลฟีกุลูบินา กิลลัลลิลลาซีนาอามานู ร็อบบานาอินนะกะ รออูฟุรเราะฮีม คำแปล โอ้พระผู้อภิบาลของเรา โอ้พระองค์ทรงโปรดอภัยโทษให้กับพวกเราและพี่น้องของพวกเราที่เป็นผู้ศรัทธา ก่อนหน้าพวกเรา และอย่าได้ทำให้ความเคียดแค้น เกิดขึ้นในใจของพวกเราต่อบรรดา ผู้ที่ศรัทธา โอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์ ผู้ทรงเอ็นดู ผู้ทรงเมตตายิ่ง วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์